สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยต้องรู้สึกขนาดไหนถึงได้จริงคลิปนี้มีคำตอบเด็ดแน่นอนค่ะ บ้ากับเอเรียอยู่ใกล้กันนะแค่เส้นบางๆถ้าบ้าแล้วไม่สำเร็จก็ด่ากันเช็ดกิ่วลุงตุงดังขอโทษค่ะแม่บ้านเราสำเร็จค่ะแล้วทำสำเร็จก็ดีไปเม็ดเห็นชมเป็นจังบ้าแล้วด้วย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 บ้าแล้ว บ้าแลใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมครับว่าฉันบารว,วยออกบาต่แรงเต่การู้ไมล่ละจ้าฉันทำมาหาตังมีเงินวิ่งเข้ากระเป๋าวันวันเงินเข้าและเต็มทุกเต็มทังบาอยางฉันเงินรว,วยทุกคนเงินชงมากล้นและจเป็นกองทั้งบ้าแล้วรวยนวบาแล้วรวย มองตัวโม้วันฉันเหมันบ้าสวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีสวัสดีป้ามาลีสวัสดีครูพันสวัสดีบอสคุณนับตามสวัสดีครูอังสวัสดีคุณธนูคุณธนูคุณปุ๋ยบอสคุณแม่ลบอสคุณยาบอสคุณยาภาบอสคุณปาบอสคุณวิ่ปรบอสคุณเจตต้มดรธนิดาคุณกิมลังคุณกิมเลี่ยน คุณเพชจ้าคุณแอมคุณแอนทุกแอนคุณกบลุกกบคุณดาทุกดาคุณปันทุกปันคุณแป้งลูกแป้งคุณนกทุกนกค่ะแล้วรวยบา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 แล้วรวยจึงใครจะมองว่าฉันมันบาแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบาแล้วรวย ด่ากันเช็ดกี่รูปตรงนั้พอบ้าแล้วทำสำเร็จก็ดีไปเม็ดเห็นชมกันจังบาแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมครับว่าฉันบาดูติบ้าไหมล่ะถ้าเป็นลูกเงิน ตอนเป็นลูกเงินบ้าไหมหลังใจเธอดูวันวันเงินเข้าและเต็มทุกเต็มชั้นบ้ายยิ่งฉันนัินรวยทุกคนเงินทองมากล้นและจนเป็นกองคำบ้าแล้วรวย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 ตรติดี่ไปเท่าไหร่แล้วล่ะเลิกวันฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมค่ะวันฉันบ้า มีสติสมองสุดอัจฉริยะผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บอกแม่แล้วรวยบ่ายแล้วรวยรจมมอทองโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ใหม่เหลืววอเอง,งินติดตัว20บาทมารวยมารอดมันจะกดจักรวาลกดแรงดึงดูด,ดยางรู้งทางรัฐเข้ามาอีกจวงโอเคเนาะพี่ดองเออสวัสดีทุกคนเลยนะ่ฮะ โอเคยาโอเคอ่ะเพงนี้เพงนี้ม่ได้เราอยากฟังเพงนี้เราจะคูดาวลงสู่เนื้อหารู้สึกแบบไหนถึงได้จริงคลิปนี้มีคำตอบค่ะเฮ้แม่จะไปดูนมล้นๆ้นซะ3ามตัวโอเคเนาะมองหน้าแม่ลูกเคลียร์จิตเคลียร์ใจปรับอารมณ์ก่อนการสมทรงค่ะ ครติตาเขาสายร้านเลิเปิดบ,บานราชินีกดจักรวาลกดแรงดุเดืดที่นี่ที่เดียวเดียวมากคิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนา,<ต>าเอาเวลาสมองปวดนะคะมารูดความมันกับแม่โลก,กกดจักรวาลทำให้ฉันได้มาคิดปาชนะสิ่งไหนก็ได้พันฉันสวยทั้งรวยเป็นได้ดังฟัน สุกคำอธิษฐานฝันก็เลยเป็นจริงนักร้องเพลงนี้ร้องเพราะมากสวยด้วยหนะ้าตาสวยจัดอ,อ่ะมาจริงไม่กลัวกลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกินอย่าอายทำกินพี่นอ้อง alert alert ชีวิตก็เลยบัรเจดิดดูดีดูดีกดจักรวาลทำให้มีวันนี้ ดีๆและเข้ามามีต่อใจสวยรัดชัดอะไรเธอเกิดไม่เคยวันวว่นไหวพรสวรรค์และฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อในกดจักรวาลของฟรีทั้งนั้นที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะได้มา จากกฎวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่ากฎจักรวาลกฎแบรนด์ดูดจากคนติดลบสิล้านหเหนือเงินติดตัว20บาทมารวยมาร้อนมาเจอาก,กฎจักรวาลกฎแบรนด์ดูดค่ะทำงานที่รวยได้บวกนะคะใช้กฎร,ระดับโลกเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่กูติจาคนเดียวที่ทำให้คุณพลิกชีวิตรวดเร็วที่สุดค่ะเพราะพี่อะของจริงนาะตายไม่กลัวงงดูไปก่อนงงก็ดูไปก่อนเบอง์งบานก่อนค่ะหน้าเหลืองๆมาลูกเดี๋ยวทำหน้าเขียวหน้าค้ำใส่แม่ สวยเลิศชัดอลเอลชชีวิตก็เลยบันเจิดดูดีอยู่ด,ดีกดจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีดีและเขา้ามามีต่อใจสวยเลิชดอลเอลอะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหวพรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อนัน้นรู้จัก กฎจักรวาล่ะไปอยู่ไหนมาเอาว่าไม่รู้จักกดจักรวาลทําให้มีวันนี้อยากหมดนี้เข้ามาะอีเีเดี๋ยวจะบอกวดดสวยดัดชอ l อล t a l ล r t อ,อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหวขอนสวรรค์และฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อในกดจักรวาล ออกมาแล้วพร้อมเลยพร้อมเลยสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้คุณนะคะกาลังอยู่จัก,กรวาลแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟอือกับครูสิตานะคะราชินีกดจักรวาลน,นะคะมหาเทพออนไลน์นะคะจากคนที่ไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคมนะคะไม่ได้ถูกใครนะคะผลักดันขึ้นมาลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จด้วยการลงมือทำนะ,ะผ่าน a c e b o o k ฟรี u t u b e ฟรีไลฟ์ฟรีนะคะทุกช่องทางที่ฟรีดิฉันทำกันตลาดทั้งหมดค่ะจนสามารถนำพาตัวเองค่ะจากคนที่อาชีพสุดท้ายคือขายลูกชิน้นอยู่ใต้ตึกดีเจียพาร์ทเมนต์นะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะหเดือนมีเงินล้าน3าเดือนปลดหนี้สิล้าน5เดือนซื้อบ้านหลังแรกนะคะเจล้านนะคะหเดือนซื้อบ้านหลังที่2ค่ะเจเดือนนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่รอดแล้ว,ลวสอนฟรีคุยตาสอนนะคะก,จกดจักรวาลกดไลน์ดูดรอออฟอยู่ดีเวิร์สรอออฟแอทแท็ชันค่ะลูกศิษย์ต่างประเทศนําไปเรียนเปลี่ยนกันทั้งประเทศเลยกัมบูรีานะคะลูกศิษย์เอาคําสอนไปสอนหลายแบรนด์มากค่ะลุกขึ้นมาประสบความสเร็จนะคะสร้างรายได้หลักล้านนะคะหลักล้านนะ,ะ,นนะ,ะกันเป็น5-6พันห้าหกพันคมรอบ วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะฟรีย้ำว่าฟรีครูจิตตาสอนฟรีถ้าเรียนฟรีกับครูจิตตาไม่เห็นผลกรุณาไหวเลยอย่ามาลงคอสอย่ามาลงแคมอย่ามาดูอย่ามาอะไรเลยนะอย่าเปลี่ยนชีวิตขอคลิปฟรีกับเพื่อนก่อนวันนี้ดูให้ปัญญาปัญญาก่อนอารมณ์เบิกบานได้ยังเขาบอนี้ได้ยังไงวันแรกคุณก็สงสัยวันนี้คุณอาจจะรู้ผู้หญิงคนที่ดูไม่ดูปากหมาจังเลยอย่าตดสินครูที่เปลือกค่ะครูปากหมาแต่คุณน่ารักมากดังนั้นเนี่ยนะคะปากครูจัดแต่ครูจริงใจนะคะครูไม่แอบใส่หร เป็นสายตรงเป็นครูกฎจักรวาลสายแปกสอนแหกค้ายค่ะไม่แด้จริตไม่ตอแหลที่ที่ที่เดียวเลยค่ะสายแรงตรงชัดเจนนะคะและเปลี่ยนชีวิตเร็วถ้าคุณดูมหากรรมที่เป็วันเวอร์ชันหนึ่งคุณอาจจะเจอเวอร์ชันกฎอนุบาลนะกฎจักรวาลภาคอนุบาลมากสวัสดีค่ะโคสิตามมาแล้วคุณอย่าเพิ่งเรียนภาคอภินิหารดูส,สดๆเนี่ยคือภาคอภินิหารแล้วนะคะเพราะว่าสามปีที่รู้กฎจัก,ก,วกรวาลกฎแรงดวงเปลีป่ยนแปลงชีวิตพลิกชีวิตไม่เหลือเงาแล้ว เดือนแรกที่สวัสดีค่ะโค้ชชิตามาแล้วคือได้เงินล้านอยากมีสิล้านดูมหากราบกอต์พาวเวอร์ค่ะอยากประสบความสำเร็จก้าวกระโดดค่ะนะเรียนฟรีมหากราบนะคะยี่สิบเอวันเลเวลสนะคะเลเวลสนี้ทะลุร้อยไปแล้วนะคะอยากรู้ไปเรียนฟรีย้ําว่าเรียนฟรีค่ะเป็นครูคนแรกของโลกที่สอนฟรีเยอะที่สุดในโลกนะคะมหากราบยี่สิบเอวันเด็กัมีรนแก้กรรมเด็กัมีร์เทวดาสร้างมหากรากอต์าเวอร์นะคะ เออ90วันคงจิตปรับใจ21วันสร้างปฏิหารนะคะ24ชั่วโมงเปลี่ยนชีวิตทันทีนะคะและคุณกําลังเรียนคอร์สล่าสุดตอนนี้นะคะ28วันนะสร้างรวยนะคะเมื่อเจอคุณติตายด้วยกดจกักรวลกดแรงดึงดูดวันนี้เราสอนถึงวันที่10แล้วใช่ไหมลกูกหรือวันที่1 1นะแม่เริ่มงงตัวเองแล้วสอนทุกวันโอเคเป็นคุที่สอนฟรีทุกวันก็จะสอนจนมึงอายนะคะสอนจนมึงรู้สึกว่ามึงทนไม่ได้นะ,ะมึงต้องเปลี่ยนผลลัพธ์นะคะหลายคนเรียนกับคุณติตาตั้งแต่คุณติตาอยู่ห้องเช่านะคะแมวกระโดดนะะ ชิ้งฉากนะ,ะฉากหล่นฉากล่วงนะคะวันนี้เขาก็ยังดูดิฉันอยู่ค่ะแต่เขาไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตเลยวันนี้ค่ะก่อนที่คุณจะรู้เรื่องนี้นะคะว่าคุณต้องรู้สุดอย่างไรและคุณจึงจะเปลี่ยนชีวิตคุณอยู่ในคนประเภทไหนประเภทแรกคือดูเขาไปก่อนให้เขาเปลี่ยนจริงๆก่อนกูใค,คยเปลี่ยนประเภทนี้นะคะอาจจะชัดหน้าต่อใบใบหรือไม่ก็ตายไปก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะประเภทนี้นะคะดูไปก่อนเดี๋ยวเขาได้ผลลัพธ์จริงกู่ค,คยทํา ปัจจุบันลูกศิษย์ครูติตาบางคนนะคะสองครูติคติตามาสามปียังไม่ตัดสินใจทำเลยอันนั้นแล้วแต่บึงนะคะประเภทที่สองคือนะคะประเภทที่สองคือเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยทำรอเขาทำแป๊บหบนึ่งเดี๋ยวเดินตามไปเลยติดๆประเภทนี้ประควบกัาเสร็จบอกเลยว่าห้าสิบห้าสิบ วัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งอาจจะสําเร็จหรืออาจจะไม่สําเร็จตอบไม่ได้แล้วแต่พลังงานการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองประเภทที่3ค่ะประสบความสาเร็จชัวร์เรียนปั๊บทำปุ๊บนะคะวิชาที่ครูสอนเป็นวิชาระดับโลกที่นะคะทีฮาร์ดเอเคิลโทนี่โรบินอัปลาคัมพิกสอพี่น้องตระกูลไรเอดิสันนะคะเอาบทอัสตาทีฮาร์ดเอเคิลโทนี่โรบินใครมาใหม่ไปเซิร์ชนะคะ คลิปนิวลอนเป็นกฎวิทยาศาสตร์เคยออกช่องสามไปดูภาพยนตร์เดอะซีเครดดูอะไรที่มันประเทืองปัญญาบ้างไม่ใช่ดีแต่ชนแก้วชนแก้วแดกแล้วก็เมาเมาแล้วก็ตายนะคะดูอะไรที่มันเปลี่ยนชีวิตบ้างหนังน้ำเนาดข่า,ขาวลบๆนะหาเพลงช้ำอ,อกช้ำใจเผาๆลงไปบ้างสินะชีวิตมันไม่ได้ดีขึ้นตั้งแต่มึงร้องเพลงเศร้ามาชีวิตมึงดีขึ้นไหมมึงชนแก้วกินเหล้ากันมาชาตินี้ยันชาติหน้าแล้วมึงได้ดีขึ้นยังถ้าวันนี้นะคะดูหนัง้ำเนิาข่าวลบๆแล้วชีวิตบัตรซบเลิกมั่งเหอะ คุณตาเลิกแป้งหมดค่ะที่พูดมาคือชีวิตตัวเองค่ะรันทดมากรำยองมากนะคะบอกเลยว่าเมรีมากนะคะในอดีตคือไก่กุ้งไงจะใครละ่ะเจ้าแห่งโทสัจริตโมหะจริตนะคะประธานชมรมปากหมาและขี้นินทาแห่งจักรวาลเห็นใครบ <c oughs> ุ๊นึกออกว่า,ามันอยู่ในซีรีส์บัมทุกส่วนของกูเลยนะคะความอิจฉาริษยานะคะความที่แบบเอ,อ้ยทำไมมันได้ดีกว่ากูทั้งที่มันไม่ได้สวยกว่ากูล้วแล้วล้ล มีครบทุกองคไม่ประสบความสําเร็จค่ะเพราะไม่รู้กฎวิทยาศาสตร์นี้ค่ะว่าเมื่อไร่ที่เราควบคุมอารมณ์ตัวเราเองให้เราโคตรบวกนี้ทุกๆื่วงต่อให้แม่งเกิดหาอะไรขึ้นกูจะอารมณ์ดีซะอย่างแล้วจะทำไงชีวิตเราแม่งจะเปลี่ยนต่อให้เหตุการณ์สถานการณ์เกิดหาอะไรก็แล้วแต่กูจะบวกขาดกูจะเบิกบานแล้วกูอยู่คนเดียวใครจะเข้าใจยังไงแล้วตะบึงก็จะเกิดหาอะไรมาจะกัดอดีกัดแค่นี้ รสจากความช่างแม่งดีแล้วไม่ตายนี่บอกว่าทุกอย่างแม่งต้องบวกหมดไม่รู้ว่าต้องคุมอารมณ์ให้บวกแม่งทุกสถานการณ์แล้วชีวิตจะเปลี่ยนถ้ารู้ตั้งแต่เด็กครูบาอาจารย์สอนตั้งแต่เด็กกูเบิกบาตรตั้งแต่ห้าขวบแล้วนี่บอ,อกว่ากฏวิทยาศาสตร์นี้ถูกควบคุมด้วยอารมณ์และความรู้สึกเมื่ออารมณ์และความรู้สึกของเราปล่อยประจุไฟฟ้าออกไปทุกอารมณ์ของคุณมีปฏิกิริยาไฟฟ้าทุกอารมณ์ของคุณมีปฏิกิริยาไฟฟ้าค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยอารมณ์ด้านลบคุณจะดึงดูดด้านลบๆเข้าชีวิตทุกอย่างค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยปัจจุไฟฟ้าด้านลบๆคุณจะดึงดูดนะคะเรื่องราวลบๆทุกอย่างเข้ามาในชีวิตปัจจุไฟฟ้ามาจากไหนมาจากอารมณ์ค่ะครูติตราสอนชัดที่สุดในโลกถ้าคุณอยากดึงดูดเรื่องราวโคตรด,ดีคุณต้องทําอารมณ์โคตรด,ดีแต่ถ้าคุณอยากดึงดูดเรื่องราวดีคุณก็ยิ้มอ่อนก็พอ อาจจะเปลี่ยนค่ะไม่ชัดนี้ก็ชันนาเบาๆพริ้วๆใครที่ชีวิตครอบครัวดีอยู่แล้วยิ้มอ่อนก็ได้ค่ะแต่คุติตาไม่ได้ไม่ทันนะคะเพราะว่าเบนกมเยอะนะคะติดลบอยู่เนาะจะตายหาแล้วรีบคุติตาเป็นสายเร็ว,รวกว่าแสงเป็นสายจปืดสปาร์ตนะคะคิดจะประรสบความสำเร็จกูเจ็ดเดือนร้อยล้านแม่งเลยเชื่อแล้วลืมไปเชื่อแล้วแต่มึงนะคะวันนี้สิ่งนี้เปลี่ยนแปลงคุติตาคือเมื่อรู้ว่าประจุไฟฟ้าในตัวเรามันดึงดูดเรื่องราวเข้ามาหาเราเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับ เรามันคือเรื่องที่เราดึงดูดผ่านอารมณ์เราเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนทุกอย่างมันถูกดึงดูดผ่านประจุไฟฟ้าของเราที่เรียกว่านิวรอนและแอคซอนค่ะเขาทํางานผ่านอารมณ์และความรู้สึกหากเราดึงดูดคนที่เราสมมติเราเป็นคนโลภเราโลภโลกแม่งทุกอย่างแบบอะไรแบบมันต้องทําอะไรมากเลยมึงลงเงินแล้วเดี่ยมึงก็รวยอ้า เรามีคลื่นโลภอยู่เราจะเจอคนแบบนี้มันหลอกล่อเราแล้วเราก็โง่เสียเงินไปใครครูติตารไงหลายล้านบาทนะฮะถึงแม้ไม่มีเงินแต่ก็เกษตะสนนะเพราะว่าไม่อยากทาอะไรแล้วได้เงินอันนี้คิดแบบโงงก็เราปล่อยจิตโลภเราก็เจอคนนะชักชวนเราไปตกหลุมโลภแล้วก็ตายหาไป ถ้าเราปล่อยคลื่นดีดีโคตรดีดีโคตรดีโคตรดีโคตรดีปล่อยอารมณ์ดีดีดีโคตรดีดีโคตรดีโคตรดีโคตรดีนะคุณจะเจอเรื่องราวดีๆผู้คนดีๆค่ะคนที่เขาไม่ดีเขาฟังคุณไม่ได้เขารับคุณไม่ได้เขาเห็นคุณเบิกบานเกินเขาก็ไม่ชอบอันนั้นมันเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูกูมีหน้าที่บวกค่ะและกูมีหน้าที่เบิกบานต้องรู้สึกถึงขนาดนี้ค่ะนั่นคือความรู้สึกที่คุณต้องเคลียร์ตัวเองก่อนว่าวันนี้คุณเอาบวกหรือเอาลบไป วิตเพราะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็หลายคุ้มดีคุ้มบ้าสัมภเวสีทางผลลัพธ์ประเภทวันตอนเช้าก็ยิ้มแย้มอยู่พอเจอกังวันมุดกิดวะ่ะใบ่ปยกอารมณ์ดีอีกแล้วเยน oh, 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 ็นมะั้งหัวหัวหอโหอบแล้วติดนะประเภทนี้นะครับไปดูหมอมากี่คนหมอก็บอกว่าชีวิตคุณขึ้นขึ้นลงลงทำบุญกับคนไม่ขึ้นทำอะไรไม่ค่อยประสบความสําเร็จเหมือนจะสําเร็จแต่ไม่สําเร็จเจ้าวิมานกาับอากาศ,กาศาวิมานก็ทลายหายไปประเภทนี้คือประเภทคุงอารมณ์ตัวเองไม่ได้ปล่อยให้นาย ของคุณคืออารมณ์จริงๆเราคือนายเหนืออารมณ์ถ้าเราคุมอารมณ์ได้ทุกอย่างจบคุณตาสอนเข้าใจง่ายที่สุดใน Lo lead. โลกล่ะคุณตาแค่เปลี่ยนอารมณ์ต right ัวเองค่ะจากคนที่อยู่ห้องเช่าจากค่าตัวตายลุกขึ้นมาเป็นนายเหนืออารมณ์ค่ะสร้างอารมณ์ใหม่แม้อยู่ในห้องเช่าค่ะรู้สึกว่าชีวิตแม่งเปลี่ยนคุณนอนบนกองเงินกองทองกองเงินกองทองนี่นี่ให้ดูรปเงินนะชุดนอนสักความรวยเห็นไหมนอนบนกองเงินกองทองนอนจเป็นชุดนอนกันเงินเลยเพราะอะไรเพราะ วันที่ครูไม่มีนี่คือความรู้สึกของครูในวันที่ครูนะคะคุณเห็นแบงไหมเห็นปะนี่ความนี่คือความรู้สึกตอนที่ครูอยู่ห้องเช่าครูห่มผ้าห่มเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือครูรู้สึกว่ากูแม่งมีตังค์อ่ะกูแม่งนอนแล้วเงินแม่งหลดทับมันเป็นยังไงเว้าเงินหลนทับกูอ่ะในเมื่อเขาบอกว่าถ้ากูอารมณ์ดีแม่งจะดึงดูดเรื่องดีๆแล้วกูอารมณ์ดีเรื่องเงินแล้วเงินหลนทับกูมันไปไงวะนะ วันแรกไปไประมูลเครื่องสัอ่างค่ะหน้าด้านไปยืมคนอื่นมาอีกเจ็ดพัน 7, บาทค่ะไปไประมูลเครื่องสัอ่างรับกาไรหมื่นหนึ่งเฮ้ยสะใจเด้โอ้โหอันเล็กว่าแค่รู้สึกว่านอนเงินหล่น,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 นทับแล้วกูค,คิดว่ามันทับกูเยอะกว่าน,นี้นะสิบห้าวันกําไรห้าแสนค่ะแต่เสียงแหบเสียงประมูลเครื่องสัอ่างนะคะใช้หลอดเสียงเยอะมากซึ่งปกติจะเเป็นคนเสียงดังอยู่แล้วนะคะเลยเลยรู้สึกว่าเฮ้ยกูว่าไม่น่าเวิร์กว่ะอาชีพประมูลเครื่องสับอ่างนะ แต่ระหว่างนั้นรู้กฎจกักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วค่ะนั่งสมาธิเลยเห็นน้ําหอมกรหินค่ะก็เลยนะคะไปออเดอร์น้ําหอมกระหินตอนนั้นไม่มีเงินอีกแล้วค่ะเพราะว่าเงินทั้งหมดต้องจ่ายเจ้านี้หมวกกันน็อกนะคะสายโหดอยู่แล้วนะคะคุณก็รู้นะคะคุณสิตาก็นะคะเอาน้าหอมกระหินมาวางปรากฏโพดตั้งออเดอร์มักกระจายเลยค่ะน้าหอมเรียกงานเรียกความสุขเรียกความรักดิฉันบ้าหินมงคลอยู่แล้วนะคะดิฉันก็โพสตั้งออเดอร์มากระจายเลยหนึ่งเดือนแรกม,มีเงินล้านเลยค่ะดิฉันก็จินตนาการเงินทับ กูเดินไปไหนเงินทองไหนมาทีมาเงินโปรยหากูนั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะในวันที่ครูเริ่มต้นครูรู้สึกแบบนี้ทั้งวันแม้ครูยามเดินครูยังรู้สึกว่าครูเดินแล้วเงินแม่ล่นใส่กูเลยครูรู้สึกทั้งวันเหมือนคนบ้าพูดตรงๆคุณเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณนะแต่ครูไม่ได้มามองเห็นว่าเฮ้ยทำไมชีวิตกูแม่งเป็นกรรมเงินกูมันไม่มีคอเรามองรอกไปใหม่ครูนะคะจากถอดแว่นสีดํา ปกติใส่แว่นสีดำมองหาอะไรมืดไปหมดอีนี่ก็ดูรักกันเกิดอีนี่ก็แบบมึงจะสวยไม่ได้มึงจะสวยไม่ได้อีนี่ก็ขาเร็วมึงจะขายเร็วไปไหนเนี่ยอีนี่ก็ดูอืมจะเป็นควงกันรักกันจังเลยว่มึงเนี่ยนึกออกไหมเมื่อก่อนมองเห็นอะไรแม่งดำไปหมดแม้แต่มดเดินผ่านกูยังโมโหเมึงหมือ่อไหขาใครมาหัวล็อกใกล้ๆนี่อยากจะสอกให้เลือดออกปากหัวล็อกด้านลำแขานคือใส่แว่นสีดำอะมองอะไรแม่งเป็นสีดำไปหมด แต่เมื่ออนุญาตตัวเองถอดแว่นสีดําออกแล้วมองทุกอย่างให้มันเป็นสีชมพูฮู้ยมีความสุขจากอะไรเว้ยโลกใหม่สดใสก่าเดิมเว้ยเฮ้ยกูแค่คงอารมณ์ถ้ากูคงอารมณ์ให้ปกได้ชีวิตกูเปลี่ยนทําครับรู้สึกแม่งอยู่อย่างนั้นเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาหาคนอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสโชคดีจะมาหาหัวรากเลืล่องล่ามาหาโภคาเรมึงเฮ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสโชคดีจะมาหาถ้าหัวรากเลื่องล่าเลื่องล่ามากรงกูก็เบิกบานสิครับรออะไร หัวเราอแม่งทั้งวันกับชีวิตหมาจะกัดอแปะจะเหยียบตีนช่างแม่งช่ามันช่างมึงเบิกบานฉลองให้ตัวเองตลอดเวลารู้สึกเหมือนได้เงินได้ทองจากเอฟเองินเข้าร้อยหนึ่งอูลรอยล้านเจอบาทนึ้งสุดยอดกูคือแม่เหล็กดินดเงินบวกแม่งทุกอย่างรู้สึกแบบนั้นรู้สึกแม่งไปตลอด แเดือนค่ะไม่รู้ตัวว่าวิ่งเข้าร้อยล้านแล้วไม่รู้ตัวซื้อบ้านซื้ออะไรไปเรื่อยเปื่ยไม่รู้เรื่องเลยค่ะมีบ้านหลังแรก5เดือนค่ะ3เดือนแล้วสเดือนแล้วน,นี้10ล้านเอาเงินหอบไปให้เจ้านี้สะใจ